รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสุดพิเศษในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะเพื่อความอภิรมย์ทางปัญญาค่ะ
โดยวันนี้เรามีบรรยากาศงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของทางบริษัท cpall จำกัดมหาชน มาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนา ซึ่งจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้บริษัท cpall จำกัดมหาชน นำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษา ถ้วนไตรมาส ณ วัดพายัพพระอารามหลวง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วัดพายัพเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ หนึ่งใน6วัดที่ตั้งอยู่ในกำแพงเมืองโคราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย มีพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสกว่า 30 รูป ได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวง เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 โดยในช่วงเช้าได้มีการตั้งขบวนแห่ผ้าพระกฐินพระราชทานไปยังพระอุโบสถ นำโดยคุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท cpall จำกัดมหาชน เมื่อขบวนเข้าไปยังพระอุโบสถ พระสงฆ์9รูป เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชภาพพระกฐินพระราชทาน เรามารับชมบรรยากาศกันสักนิดนะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมธรรมัสสะสวาคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธเสลทิทิโนนะโมโอมาตยารัตทัสสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะสวัตถุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนวิคัตฉันตุปัทวานโม กาลานุภาเวนะสุวัตติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวาภูมิมานังเทวานังสั
ทางสุตวาจาตุมมหาราชิก เทวา
สัทธมัน สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
จากนั้นในช่วงบ่าย คุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เป็นประธานในพิธีทอดผ้าพระกฐิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่บริษัท cpall จำกัดมหาชน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนพี่น้องในพื้นที่ และชุมชนใกล้เคียง เข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และบูรณะวัดพายัพ พระอารามหลวง
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงสบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานตามที่บริษัท cpall จำกัดมหาชน ขอพระราชทานมาทอดถวาย ยังที่ชุมนุมสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการท่วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กะทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเถิด
ผ้าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ให้บริษัท cpall จำกัดมหาชน โดยมีคุณยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการท่วนไตรมาส ในอาวาสวัดพายัพพระอารามหลวงนี้ ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วตกลงท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนั้นหามิได้ โดยมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง พร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินธารกิจ และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด กอบด้วยศีละสุตาธิคุณ มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงควรเพื่อกระทำกฐินธารกิจนี้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาต ให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระศรีวชิรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดพายัพพระอารามหลวง รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินทารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ หากเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้เสียงสาธุการพร้อมกันเทอญ
สำหรับกฐินพระราชทาน คือกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานผ้าพระกฐินหลวง แก่ผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน เพื่อนำไปถวายยังวัดหลวง เนื่องจากในปัจจุบัน วัดหลวงมีจำนวนมาก จึงเปิดโอกาสให้กระทรวง ทบวง กรม ตลอดจนคณะบุคคล องค์กร บริษัท ห้างร้านต่างๆ ที่มีความพร้อมเข้ารับพระราชทานผ้าพระกฐินไปถวายแทนพระองค์ ในปีนี้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายเงินในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานรวมทั้งสิ้นกว่า 1,900,000 บาท ขอทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ สาธุ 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 ภายในบริเวณงาน นอกจากประชาชนผู้สนใจที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งแล้ว ยังมีผู้มีจิตศรัทธาและหน่วยงานของบริษัทมาร่วมสร้างกุศลด้วยการจัดอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มหลากหลายมาบริการให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย และตอนนี้ขอเชิญมาร่วมสดับพระธรรมเทศนาโดยพระศรีวชิรานุวัตรรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาและเจ้าอาวาสวัดพายัพซึ่งจะขอเชิญทุกท่านร่วมสดับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อำนวยพร ท่านสาธุชนญาติโยม ผู้ศรัทธาผู้ใฝ่หา ธรรมะคุณงามความดีทุกท่าน สำหรับ พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ ธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องมีไว้ในใจ เพราะว่า ธรรมะเป็นเหมือนประทีป เป็นปัญญาส่องสว่างให้การดำเนินชีวิตมีทิศทาง ท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินพระท่านสวดหรือเราสวดบทมนต์บทหนึ่งว่าธัมโมปทีโป วิยตัสสะสัทธุโน พระธรรมของพระพุทธเจ้าหรือของพระศาสดานั้นสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป นั่นก็หมายความว่าพระธรรมเป็นประทีปของชีวิต เป็นแสงสว่าง โดยเฉพาะมนุษย์เราเกิดมาเพราะมีอวิชชาคือความไม่รู้ทำให้เรา หลงหรือ ไม่รู้ทิศทางในการดำเนินชีวิตว่าอะไรบุญอะไรบาปหรืออะไรเป็นคุณเป็นโทษ เราก็ได้ พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละเป็นเครื่องดำเนินชีวิตให้กับท่านทั้งหลายให้กับผู้แสวงหาคุณงามความดีได้ เป็นข้อในการปฏิบัติเพื่อจะดำเนินชีวิตไปสู่ความอย่างมีเป้าหมายความรุ่งเรืองก้าวหน้า ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเกิดมา พบพระพุทธศาสนา ก็ดีหรือได้แสวงหาคุณงามความดีก็ดี ทำให้จิตใจได้ ของเรามีแสงสว่างก็คือมีธรรมะ สิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เราได้ในโลกนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าได้ด้วยบุญทั้งนั้น ความเป็นผู้มีสติปัญญาดีก็เพราะมีบุญ ความเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติร่ำรวยก็เป็นเพราะมีบุญ ความที่เรามีรูปร่างงาม มีทรัพย์สมบัติก็ดีมีหน้าที่อัครฐานมีทรัพย์สมบัติหรือมียศถาบรรดาศักดิ์ก็เพราะบุญ ดังที่มีพระบาลีรับรองไว้ว่า ยังยังเทวา พิปัตเถนติสัพพเมเตนะลัพพติ ซึ่งท่านแปลความว่าทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดๆสิ่งนั้นๆก็สำเร็จด้วยบุญทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินบุญผ้าป่า การเจริญมนต์การสวดมนต์ภาวนา การศึกษาการฟังเทศน์ฟังธรรมก็เป็นบุญทั้งนั้น สรุปว่าบุญเกิดจาก สิ่งที่เราตั้งใจดีเป็นเจตนาที่ดี ถ้าเรามีเจตนาดีแล้วก็ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล ท่านทั้งหลายได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมได้สนทนาธรรม ได้ศึกษาธรรม ก็ชื่อว่าจิตเป็นบุญ บุญจึงเป็นความสุขของใจ ดังที่โบราณท่านบอกว่าคำว่าบุญนี่เป็นชื่อของความสุข อะไรก็ได้ที่เป็นความสุขใจเป็นการไม่เบียดเบียนคนอื่น เป็นการ ชำระจิตของตนให้หมดจดก็เป็นบุญทั้งนั้น เบื้องต้นพระพุทธศาสนาจึงสอนให้เรารักษาศีลเสียก่อน ให้ชำระกายวาจาของเราให้ดีก็เป็นบุญขั้นต้น จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ ศีลแล้วก็ภาวนา คือการเจริญภาวนาไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การภาวนากำหนดลมหายใจก็เป็นบุญเป็นกุศล ทำให้จิตของเรามีสมาธิก็ชื่อว่าเป็นบุญประการหนึ่ง ญาติโยมสาธุชนทุกท่านชีวิตของเรานั้นอยู่ปราศจากบุญไม่ได้ ถ้าวันใดก็ตามที่รู้สึกใจของเราเป็นบาปก็แสดงว่าใจของเราไม่มีบุญแล้ว เราจะทำอย่างไรให้ใจของเรามีบุญก็ด้วยหมั่นรักษาศีลเจริญภาวนาแม้แต่การสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ทำให้จิตของเราเป็นสมาธิเป็นปัญญาได้
พรุ่งนี้เช้าเราจะมารับชมสิ่งดีๆจากกิจกรรมนี้กันต่อ อดใจรอสักนิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลามาฝึกภาษาอังกฤษกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ภาษาอังกฤษติดธรรมะวันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดดีๆมาให้ลองฟุตฟิตฟอร์ไฟกันสักหน่อยนะคะ ดังนี้ค่ะ อยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี ก็จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด The best preparation for tomorrow is doing your best today. The best preparation for tomorrow is doing your best today.
คุณมีความสุขของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร Enjoy your own life without comparing it with that of another. Enjoy your own life without comparing it with that of another. ความล้มเหลวที่แท้จริง คือ ความล้มเหลวในความพยายาม The only real failure in life is the failure to try. The only real failure in life is the failure to try. เมื่อคุณต้องการยอมแพ้ ให้จำไว้ว่าคุณเริ่มต้นทำไม When you want to give up, remember why you started. When you want to give up, remember why you started. ความสำเร็จคือการเดินทาง มิใช่จุดหมายปลายทาง Success is a journey, not a destination. Success is a journey, not a destination. การเปลี่ยนแปลงไม่เคยง่าย แต่เป็นไปได้เสมอ Change is never easy, but always possible. Change is never easy, but always possible. อนาคตที่ดีไม่จำเป็นต้องมีอดีตที่ดี A great future doesn't require a great past. A great future doesn't require a great past. ผู้ชนะไม่เคยหยุดพยายาม A winner never stops trying. A winner never stops trying. หากคุณผู้ชมท่านใดมีศัพท์ธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่ารายการของเราจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเพลิดเพลินกับธรรมะได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ